สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปลี่ยนความคิดชีวิตดีดีรู้แล้วทำเถอะ พอดแคสต์เพื่อสุขภาพที่จะมาชวนให้คุณผู้ฟังปรับกระบวนคิดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์สุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ เมื่อหลายวันก่อนนะคะ ได้มีโอกาสไปฟังการเสวนาออนไลน์ ในหัวข้อที่ชื่อว่าพลิกมุมคิดชีวิตเปลี่ยน โดยคุณสรกล อดุลยานนท์หรือคุณหนุ่มเมืองจันท์ที่แฟนๆหนังสือสำนักพิมพ์มติชน แล้วก็แฟนรายการของเจาะใจนะคะ น่าจะรู้จักกันดี การพูดคุยในวันนั้นเนี่ยเป็นการอบรมหลักสูตรโค้ชความคิดออกแบบชีวิตให้สุขภาพดี ซึ่งจัดโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.และก็มูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ค่ะ คุณหนุ่มเมืองจันท์ในวันนั้นเริ่มต้นด้วยการหยิบยกสุภาษิตจีนที่บอกเอาไว้ว่า ท่ามกลางสายลมของความเปลี่ยนแปลง บางคนสร้างกำแพง บางคนสร้างกังหัน บางคนคิดจะสู้ด้วยการตั้งกำแพงขึ้นมาป้องกัน แต่สุดท้ายก็จะได้คำตอบว่าป้องกันไม่ได้ แต่บางคนมองในเชิงบวกว่าเราควรอาศัยความเปลี่ยนแปลงของกระแสลมเพื่อสร้างพลังงานใหม่ขึ้นมา ในท่ามกลางพายุโรคระบาดโควิดที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ เราจะพลิกมุมคิดอย่างไรเพื่อสร้างกังหันแห่งความสุขในชีวิตให้เกิดขึ้นได้ คุณหนุ่มเมืองจันท์หรือคุณสรกล อดุลยานนท์มีคำแนะนำ7ข้อดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ คำถามสำคัญกว่าคำตอบ ความเปลี่ยนแปลงจากคำถามจะนำไปสู่คำตอบที่ถูกต้องได้ค่ะ หนึ่งในกรณีตัวอย่างที่คุณหนุ่มเมืองจันท์ได้ยกมาถ่ายทอดในวันนั้นนะคะ ก็คือเรื่องของสลิปใบเสร็จในร้าน 7-Eleven คำถามเล็กๆนะคะ แต่ว่าก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ จากคำถามที่ว่าเคยสังเกตหรือไม่ว่ามีช่องว่างและก็พื้นสีขาวในสลิปใบเสร็จนั้นน่ะมันมีไว้ทำไม คำถามนี้นะคะทำให้เกิดการคิดในมุมต่างๆค่ะ เมื่อปี 2540 ค่ะ 7-Eleven เนี่ยนะคะเขาก็คิดว่าจะทำยังไงกันดีนะที่จะลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพงานขององค์กรได้นะคะ ก็เลยให้พนักงานเนี่ยมาสัมมนาระดมความคิดกันดูซิว่าจะทำยังไงกับงานในหน้าที่ของแต่ละคนนะคะ ที่จะช่วยลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพงานได้ มีพนักงานหน้าเคาน์เตอร์คนหนึ่งค่ะ ที่มีหน้าที่เป็นแคชเชียร์นะคะ คือคอยเก็บเงิน ชีวิตเนี่ยก็จะวนเวียนอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งนั่นก็คือสลิปใบเสร็จค่ะ เขาตั้งคำถามขึ้นมาในที่ประชุมในวันนั้นว่าสลิปใบเสร็จนี้มีหน้าที่อะไร หน้าที่ของมันเนี่ยนะคะ ก็มีคำตอบอยู่ในตัวค่ะ มันจะมีตัวอักษร แล้วก็มีตัวเลขสีดำนะคะ แล้วก็มีพื้นที่สีขาวในกระดาษ ซึ่งพื้นที่สีขาวนี้แหละค่ะ ที่พนักงานคนนั้นมีคำถามอยู่ในใจว่ามันมีเอาไว้ทำไม เป็นพื้นที่ที่ใช้พื้นที่เยอะกว่าตัวอักษรและตัวเลขเสียอีก ด้วยคำถามนี้ค่ะ จากวันนั้นเนี่ยนะคะ ร้าน 7-Eleven ได้ปรับให้สลิปใบเสร็จนั้นมีขนาดเล็กลงค่ะ ทำให้ประหยัดกระดาษมากขึ้น เชื่อหรือไม่คะ คุณผู้ฟัง กระดาษที่ทาง 7-Eleven ประหยัดได้จากกรณีนั้นนะคะ จากร้านที่มีสาขาถึงหมื่นสาขาในตอนนี้เนี่ย กระดาษที่ประหยัดได้เนี่ยมีความยาวที่สามารถเอาไปวนรอบโลกได้รอบครึ่ง หรือประมาณ 60,000 กิโลเมตรทีเดียวค่ะ คำถามที่อาจจะรู้สึกว่าเหมือนไร้สาระนะคะ แต่ถ้าคิดดีๆแล้วอาจจะนำไปสู่คำตอบเพื่อการแก้ไขปัญหาบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะ บทสรุปของคุณหนุ่มเมืองจันท์ในเรื่องนี้นะคะ บอกว่าคำถามที่ดีจะนำไปสู่คำตอบที่ถูกต้องได้ค่ะ คำแนะนำข้อที่2จากคุณหนุ่มเมืองจันท์นะคะ ก็คือการมองปัญหาในมุมใหม่ ปัญหาจริงๆแล้วค่ะ คุณผู้ฟังมันคือโอกาสค่ะ แต่หลายคนนี่นะคะ อาจจะมองปัญหาด้วยความทรมานว่าเมื่อไหร่เนี่ยมันจะหมดปัญหานี้ไปได้สักทีนะคะ แต่เมื่อใดก็ตามนะคะ คุณผู้ฟังถ้าเราเนี่ยมองปัญหาในมุมใหม่ มันจะพลิกมุมไปเลยนะคะ คุณหนุ่มเมืองจันท์ได้ยกกรณีตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นว่าวิธีการมองปัญหาในมุมใหม่นั้น มันทำให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นโอกาสใหม่ๆในชีวิตได้ค่ะ อย่างกรณีของปัญหาของพ่อค้าคนจีนเนี่ยนะคะจำนวนมากที่ขายของออกไปยังต่างประเทศ และไม่สามารถขายของได้ในช่วงหนึ่ง แต่กลับกลายเป็นโอกาสที่ท้าทายที่ทำให้นายแจ็คหม่านะคะ เจ้าพ่ออาลีบาบานะคะ เป็นคนที่คิดเรื่องนี้จากปัญหาของการที่คนจีนหลายร้อยล้านคนไม่สามารถขายของไปต่างประเทศได้ด้วยการสร้างเว็บไซต์ที่ชื่อว่าอาลีบาบานี้ขึ้นมาค่ะ แล้วเว็บไซต์นี้มันก็กลายเป็นพื้นที่ที่มีอิทธิพลสูงมากในการค้าขาย สามารถทำให้สินค้าของประเทศจีนนี่นะคะ ออกสู่ตลาดโลกโดยผ่านเว็บไซต์นี้ค่ะ หรือกรณีตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะ ที่คุณหนุ่มเมืองจันท์ได้ยกขึ้นมาก็คือเรื่องของ Universal Studio ที่ญี่ปุ่นค่ะสวนสนุกแห่งนี้เนี่ยนะคะ มีเป้าหมายอยู่ในปีหนึ่งว่าต้องการเพิ่มจำนวนผู้เข้าเยี่ยมชมให้มากขึ้น นายโมริโอกะ ซึโยชิค่ะ ซึ่งเป็นผู้บริหารคนหนึ่งนี่นะคะ ก็เลยต้องคิดหาเครื่องเล่นใหม่ๆขึ้นมา โดยลงทุนงบต้องน้อยและต้องมีผู้เล่นเครื่องเล่นนี้ให้เยอะ ซึโยชินี่นะคะก็เลยมองว่ารถไฟเหาะเครื่องเล่นยอดนิยมในสวนสนุกที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เขาลองคิดในมุมมองใหม่ขึ้นมา ปกติแล้วไอ้เครื่องเล่นชนิดนี้ ซึ่งคิดว่าคุณผู้ฟังก็คงจะคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดีนะคะ เป้าหมายของการที่ทำให้คนขึ้นไปเล่นแล้วสนุกได้ก็คือความหวาดเสียว เพราะว่าเวลามันวิ่งไปข้างหน้าเนี่ย มันจะทำให้คนเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นและเห็นความเร็วของรถ ซึโยชิได้คิดมุมมองใหม่ขึ้นมาเพื่อสร้างเครื่องเล่นใหม่ โดยใช้สิ่งที่มีอยู่แล้ว และไม่ต้องลงทุนเพิ่ม เขาได้คิดใหม่ด้วยการปรับให้เป็นรถไฟเหาะถอยหลังค่ะ ใช้รางเดิม แค่เปลี่ยนโปรแกรมให้รถไฟเหาะนั้นวิ่งถอยหลังเท่านั้นเองค่ะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือรถไฟเหาะถอยหลังนั้นได้กลายเป็นเครื่องเล่นที่ได้รับความนิยมสูงมาก ถึงขนาดที่ครั้งหนึ่งเคยมีคนรอคิวเพื่อจะเล่นมันเนี่ยนานถึง 9 ชั่วโมง 40 นาที ถึงปัจจุบันนี้นะคะ มีคนเล่นรถไฟเหาะถอยหลังที่ Universal Studio ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ประมาณ 10 ล้านคนแล้วค่ะ มันมีอีกกรณีหนึ่งค่ะที่คุณหนุ่มเมืองจันท์เนี่ยบอกว่าประทับใจมากที่สุดเลย ที่จะพูดถึงประเด็นของการมองปัญหาในมุมใหม่ นั่นก็คือกรณีของฮวงเมเหลียนนะคะ หญิงชาวไต้หวันที่ป่วยเป็นโรคสมองพิการ ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติค่ะ พูดจาก็ไม่สามารถเป็นคำได้นะคะ เธอมีอาการลักษณะนี้เนี่ยตั้งแต่กำเนิด แต่ด้วยความที่เธอมีความมุ่งมั่นและก็พยายามอย่างที่เรียกว่าไม่ย่อท้อเลยเนี่ย เธอสามารถจบปริญญาเอกจาก UCLA สหรัฐอเมริกาได้ค่ะ เมื่อถูกรับเชิญไปบรรยายนะคะ ฮวงเมลินน่ะตอบคำถามนักเรียนคนหนึ่งขึ้นมา นักเรียนคนนั้นเนี่ยได้ถามเธอว่าคุณอยู่ในสภาพนี้มาตั้งแต่เกิดเนี่ยไม่รู้สึกน้อยใจบ้างหรือ ฮวงเหมลินยิ้มแล้วก็เขียนบอกว่าฉันมองดูตัวเองแล้วก็เขียนในกระดาษว่า 1. ฉันน่ารักมาก 2. ขาฉันเรียวสวยมาก 3. พ่อแม่รักฉันมาก 4. ฉันวาดภาพและเขียนหนังสือได้ และ 5. ฉันมีแมวที่น่ารัก แล้วฮวงเหมหลินก็ตบท้ายด้วยคำว่า ฉันมองในสิ่งที่ฉันมี ฉันไม่มองในสิ่งที่ฉันขาด พอฟังแล้วนะคะ รู้สึกใจฟูมากเลยกับคำตอบของเธอผู้นี้ฮวงเมหลินค่ะ คำแนะนำที่ 3 จากคุณหนุ่มเมืองจันท์นะคะ เขาบอกว่าโลกนี้ไม่ได้มีคำตอบเดียว หนึ่งในเรื่องที่คุณหนุ่มเมืองจันท์นำมาเป็นกรณีตัวอย่างเพื่ออธิบายเรื่องนี้ว่าโลกนี้ไม่ได้มีคำตอบเดียวนั้นก็คือวิธีคิดของเนลสันแมนเดลาอดีตประธานาธิบดีแอฟริกาใต้ค่ะ คนผู้นี้นะคะเป็นผู้ที่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกมานับไม่ถ้วน เป็นผู้ที่ทำให้เกิดสันติภาพความเท่าเทียมกันบนโลกนี้จนได้รับรางวัลโนเบลค่ะ ในขณะนั้นนะคะมีนักเขียนชาวอเมริกันคนหนึ่งเนี่ยได้เล่าถึงเนลสันแมนเดลาว่า แมนเดลาเนี่ยเคยเล่าว่ามีเด็กหนุ่มชาวซอซาเดินทางจากหมู่บ้านเล็กๆไปหาภรรยาเพื่อมาสร้างครอบครัว เขาเดินทางไปรอบโลกค่ะ แล้วก็กลับมาที่หมู่บ้าน ในระหว่างทางที่เข้าหมู่บ้านเนี่ยเขาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เขาก็รู้สึกว่าคนนี้แหละคือผู้หญิงที่เขาค้นหามานาน จากนั้นเขาก็แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้นะคะ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือคนที่อาศัยอยู่ในกระท่อมถัดไปจากบ้านของเขานั่นเอง เรื่องจบแค่นี้ค่ะ นักเขียนคนนั้นเนี่ยจึงถามว่าเนลสันแมนเดลานิทานเรื่องนี้มันสอนอะไร นักเขียนคนนั้นได้สรุปว่า 1. คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไกลแสนไกลเพื่อค้นหาสิ่งที่ต้องการให้หาสิ่งที่ใกล้ตัวก่อนค่ะ หรือว่า 2. คำสอนที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ คุณต้องเดินทางไกลเพื่อหาประสบการณ์และความรู้กว้างไกล แล้วถึงจะเห็นคุณค่าใกล้ตัว เนลสันแมนเดลาบอกว่าอาจจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องทั้งสองอย่าง โลกนี้ไม่ได้มีคำตอบเดียว คำตอบมันอยู่ที่ตัวเราค่ะว่าจะคิดอย่างไร อย่าคิดว่าคำตอบของเราคือความถูกต้อง และคำตอบของคนอื่นผิดทั้งหมด คำตอบนั้นอาจไม่ใช่ทั้งสองข้อนี้ก็ได้ค่ะ การดำเนินชีวิตของคนเราก็เช่นกันนะคะ ไม่ได้มีคำตอบเดียวค่ะคำแนะนำที่ 4 ของคุณหนุ่มเมืองจันท์ก็คือชีวิตผิดได้ค่ะ ความผิดพลาดก็คือความรู้รูปแบบหนึ่งนะคะ ขอให้สรุปบทเรียนให้ได้ บางทีมันมีคุณค่ามากกว่าบทเรียนที่ถูกด้วยซ้ำ นี่คือข้อสรุปของผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งค่ะ ที่คุณหนุ่มเมืองจันท์ได้นำมาเล่านะคะ ในวันหนึ่งเนี่ยในการประชุมขององค์กร มีพนักงานคนหนึ่งได้เสนอโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาแต่ผู้บริหารระดับสูงคนนี้ไม่เห็นด้วย ไม่ชอบโปรเจกต์นี้เลย พนักงานคนนั้นก็ยังไม่ยอมหยุดเสนอค่ะ ยังเสนอต่อไปเรื่อยๆ ให้รายละเอียดแล้วก็ชี้แจงเหตุผล สุดท้ายแล้วพนักงานคนนั้นบอกกับผู้บริหารระดับสูงคนนี้ว่า ด็อกเตอร์ครับ ขอลองผิดบ้างได้ไหมครับ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะที่น่าสนใจนะคะ คุณหนุ่มเมืองจันท์ยกเรื่องของที่มาของบัตรจับมือของ AKB48 ที่ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในวันหนึ่งนะคะ ที่ในระหว่างการแสดงนะมันเกิดไฟดับขึ้นไป 2-3 ชั่วโมง การแก้ปัญหาความผิดพลาดในตอนนั้นก็คือ ให้สมาชิกของวงเนี่ยมายืนหน้าประตู ส่งแขก ส่งผู้เข้าชมเนี่ยกลับบ้านโดยที่มายืนแล้วโค้งและพูดว่าขอโทษค่ะ แล้วก็จับมือผู้เข้าชมทุกคน ปรากฏว่าบรรดาโอตะทั้งหลายนี่นะคะ รู้สึกว่าฟินกว่าการดูการแสดงซะอีก และนี่คือที่มาของงานจับมือและขายบัตรจับมือค่ะ ด้วยการที่ทีมผู้บริหารของ AKB48 นั้นได้เรียนรู้จากความผิดพลาด สร้างโอกาสทางธุรกิจขึ้นมาค่ะ และคุณหนุ่มเมืองจันท์ได้สรุปทิ้งท้ายนะคะ ในประเด็นของชีวิตนั้นผิดได้ หัวใจสำคัญก็คือเราต้องยอมรับว่าการทำผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดา แต่ต้องสรุปบทเรียนจากความผิดพลาดนั้นให้ได้ค่ะ เราเดินทางมาถึงคำแนะนำที่ 5 ของคุณหนุ่มเมืองจันท์แล้วนะคะ คำแนะนำที่ 5 นั้นก็คือคิดแล้วลงมือทำค่ะ ในการเสวนาออนไลน์ในครั้งนั้น เราพยายามที่จะบอกกับทุกคนว่าคิดแล้วทำเลย แล้วชีวิตถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเรายังนั่งจินตนาการอยู่นั้น ก็คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น และนั่นก็เป็นหัวใจสำคัญของรายการพอดแคสต์ของเราด้วยเช่นกันค่ะ การคิดแล้วลงมือทำนะคะ ดียังไง คุณหนุ่มเมืองจันท์ได้ยกตัวอย่างกรณีที่มีความดราม่ามากที่สุดในอดีต จริงๆเป็นอดีตอันไกลโพ้นมากเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ผู้ที่ค้นพบทวีปอเมริกาค่ะ หลังจากที่ค้นพบทวีปอเมริกาแล้ว โคลัมบัสมีชื่อเสียงโด่งดังมากมายนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยในงานเลี้ยงที่พวกเสนาบดีทั้งหลายเนี่ยได้จัดขึ้นให้กับเขาแต่พวกเสนาบดีเหล่านั้นก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ผลงานของโคลัมบัสนะคะว่าไม่เห็นมีอะไรเลย ก็แค่ไปเจอแผ่นดินใหม่ที่มีอยู่แล้ว ใครๆก็ทำได้ โคลัมบัสได้ฟังอย่างนั้นนะคะ ก็เลยหยิบไข่ต้มขึ้นมา1ใบ แล้วก็บอกว่ามีใครตั้งไข่ต้มนี้ได้บ้าง ทุกคนก็บอกว่าไม่มีใครสามารถทำได้หรอก ดังนั้นโคลัมบัสก็เลยทำให้ดูค่ะ เมื่อเขาตั้งไข่ต้มได้สำเร็จและก็บอกว่าใครๆก็ทำได้ใช่หรือไม่ ความสำเร็จมันง่าย ใครๆก็พูดได้ แล้วทำไมใครๆถึงไม่ทำ ความสำเร็จของโคลัมบัสที่ยิ่งใหญ่นั้นนะคะ ไม่ได้อยู่ที่การค้นพบทวีปอเมริกาค่ะ แต่ความยิ่งใหญ่ของเขาคือวันที่เขากล้าล่องเรือออกไปในท้องทะเลที่ว่างเปล่า ด้วยความเชื่อมั่นว่ามีแผ่นดินใหม่อยู่ข้างหน้า นั่นคือความยิ่งใหญ่ต่างหากค่ะ คิดแล้วลงมือทำนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนแล้วค่อยทำค่ะ คำแนะนำที่ 6 ของคุณหนุ่มเมืองจันท์ ไม่มีความสำเร็จใดที่เกิดขึ้นจากเราคนเดียวค่ะ มี2ตัวอย่างนะคะที่คุณหนุ่มเมืองจันท์ได้ยกขึ้นมาเล่าในการเสวนาออนไลน์ในวันนั้นค่ะ เพื่อที่จะฉายภาพให้เห็นว่าไม่มีความสำเร็จใดที่เกิดขึ้นจากเราคนเดียว เรื่องแรกนะคะก็คือเหตุการณ์ที่ทีมฟุตบอลหมูป่าติดถ้ำขุนน้ำนางนองที่จังหวัดเชียงรายเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยนะคะมีนักประดาน้ำจำนวนมากทีเดียวจากหลายประเทศได้เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อช่วยชีวิตเด็กๆเหล่านั้นภายใต้เวลาที่มันจำกัดโดยมีชีวิตของเด็กๆและก็โค้ชเป็นเดิมพัน การทำงานร่วมกันเป็นทีมนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะถ้าได้ย้อนไปในวันที่ทุกฝ่ายระดมช่วยเหลือเนี่ยเราจะเห็นว่ามีป้ายที่เขียนถึงกฎในการทำงานร่วมกันติดไว้หน้าถ้ำจำนวนมากนะคะ ป้ายเหล่านั้นน่ะมีข้อความตั้งแต่ จงให้ความนับถือกันจงพูดภาษาคนเพราะภาษาที่สื่อสารกันของนักประดาน้ำกลุ่มนี้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษาจีนหรือภาษาฝรั่งเศส แต่ควรเป็นภาษาคนค่ะคือความเป็นมนุษย์ ความรู้สึกทุกคนมาด้วยจิตสาธารณะที่จะช่วยเหลือคนอื่น ถ้าเข้าใจตรงนี้ตรงกันการใช้ภาษาคนก็จะตรงกัน การใช้ภาษาคนนั้นก็คือการสังเกตแววตาการให้กำลังใจในการทำงานร่วมกันค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะที่เป็นประเด็นในเรื่องของการช่วยเหลือในวันนั้นก็คือมีความคิดเห็นจากผู้คนทั่วประเทศรวมทั้งผู้คนจาก ประเทศต่างๆทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาเป็นข้อแนะนำเพื่อให้ทีมงานนักประดาน้ำและทีมงานทั้งหมดเนี่ยได้นำไปใช้ บางความเห็นก็มีความแปลกประหลาด มากมายนะคะตามแต่จินตนาการของคนที่ส่งมา แต่ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือไม่มีความคิดใดค่ะที่เป็นความคิดโง่ๆอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธและฆ่าไอเดียใหม่ๆเพราะบางทีความคิดโง่ๆอาจนำไปสู่จินตนาการและก็ความคิดใหม่ๆที่เป็นโอกาสในการช่วยเหลือได้ค่ะ หัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้นะคะคำแนะนำที่ 6 ไม่มีความคิดใดเป็นความคิดโง่ๆเนื่องจากมันสามารถนำไปปรับใช้กับการทำงานเป็นทีมได้ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะประสบการณ์ของการเป็นหนึ่งในทีมวอลเลย์บอลโรงเรียนของคุณหนุ่มเมืองจันท์นะคะ ในอดีตตอนนั้นเนี่ยโค้ชของคุณหนุ่มเมืองจันท์ได้สอนเอาไว้เลยนะคะว่าให้จำไว้เลยว่าเมื่อลงสนามแข่ง 1 ถ้าเราตบบอลได้ทุกคนจะวิ่งมา เราจะต้องตีมือกับเพื่อนๆเพื่อจะบอกว่าคะแนนนี้ของทุกคน 2. ถ้ารับบอลพลาดต้องชูมือแล้วตะโกนดังๆว่าขอโทษ และ 3. ถ้าเพื่อนคนไหนขอโทษแล้ว ทุกคนจะต้องพูดคำเดียวกันว่าไม่เป็นไรเอาใหม่ คำสอนของโค้ชของคุณหนุ่มเมืองจันท์ในวันนั้นนะคะ สะท้อนความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันของทุกคนว่าล้วนมีส่วนในความสำเร็จที่เกิดขึ้น เราเดินทางมาถึงคำแนะนำข้อสุดท้ายของคุณหนุ่มเมืองจันท์นะคะ ข้อที่ 7 ทัศนคติคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ คุณหนุ่มเมืองจันท์นำภาพกระดาษขาวแผ่นใหญ่มา ที่มีจุดสีดำ1จุดอยู่ในกระดาษขาวนั้น แล้วก็ยกขึ้นมาให้ดู แล้วก็เล่าว่า ที่ประเทศกาน่า ครูถามเด็กป.6 ว่าเธอเห็นอะไรในภาพนี้ ทุกคนบอกว่าเห็นจุดดำ1จุด ครูเลยบอกว่าเสียดายนะ ที่เธอไม่เห็นสีขาวจำนวนมากมายในภาพนี้ คำพูดนี้บอกอะไรคะ คำพูดนี้เปลี่ยนแปลงความคิดของคนคนหนึ่งนะคะ คนคนนั้นน่ะชื่อว่าโคฟี่อานันต์ อดีตเลขาธิการสหประชาชาติค่ะ ทุกครั้งที่มีปัญหาความขัดแย้งในโลกใบนี้นะคะ โคฟี่อานันต์เห็นโอกาส เห็นศักยภาพอยู่เสมอค่ะ เพราะเขารู้ว่าปัญหานั้นมันแค่จุดดำหนึ่งจุดในโลกใบนี้เท่านั้นเองค่ะ และอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากที่คุณหนุ่มเมืองจันท์มาอธิบายถึงเรื่องของทัศนคติเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงจริงๆ ตัวอย่างนั้นก็คือกรณีของคาซุโอะ อินาโมริ ผู้กอบกู้สายการบิน Japan Airlines ค่ะ Japan Airlines ในยุคนั้นน่ะนะคะ ขาดทุนมหาศาลต้องออกจากตลาดหลักทรัพย์ อินาโมริถูกเลือกเข้าไปกอบกู้ เขาไม่ขอรับเงินเดือนเลยนะคะ เขาใช้เวลาทั้งหมด 3 ปีในการกอบกู้ Japan Airlines ให้กลับมาทำกำไรสูงสุดในประวัติศาสตร์ และก็กลับเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้อีกครั้ง หัวใจสำคัญที่ทำให้อินาโมริประสบความสำเร็จนั้นก็คือ เขาเปลี่ยนทัศนคติของพนักงานแต่ละคนค่ะ ให้คิดใหม่ กรณีตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือ เรื่องที่พนักงาน Japan Airlines ทุกคนยังคิดว่าสถานะของบริษัทนั้นยังร่ำรวย ตัวเองยังร่ำรวยอยู่ จึงใช้ชีวิตแบบเดิม ยังใช้งบสังสรรค์ งบรับรองมากมาย ไม่ได้คิดที่จะประหยัด ในวันหนึ่ง อินาโมริก็เลยประกาศในบริษัทนะคะ บอกว่าขอรับบริจาคเสื้อผ้าเก่าจากพนักงานคนละ1ตัว เอามาทำอะไรคะ เขาบอกว่าเอามาทำผ้าเช็ดน้ำมันเครื่องบิน เขาส่งสัญญาณค่ะ เพื่อบอกพนักงานว่าวันนี้ถึงเวลาที่มาถึงจุดที่ทุกคนต้องประหยัดและลดต้นทุนแล้วค่ะ อินาโมริบอกว่าสมการของความสำเร็จของเขาในการกอบกู้ Japan Airlines ในวันนั้น มาจากความสำเร็จเท่ากับพรสวรรค์ คูณพรแสวง และก็คูณทัศนคติค่ะ พรสวรรค์ให้คะแนน1ถึง100พรแสวง เขาให้1ถึง100ทัศนคติเขาให้ลบ100ถึง100ความหมายของมันก็คือ ถ้าพรสวรรค์คูณพรแสวงคือ100คูณ100จะเท่ากับ 10,000 แต่ถ้ามีทัศนคติที่ติดลบ 10,000 นั้นก็จะหายไปเลยนะคะ มันคือการทำร้ายองค์กรได้ทันทีไม่เหลืออะไรเลยค่ะ นี่คือการมองว่าทัศนคติมีผลสำคัญมากๆนะคะ ในการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่ะ เต็มอิ่มไหมคะ จาก มุมมองดีๆนะคะ พลังบวกที่คุณสรกล หรือคุณหนุ่มเมืองจันท์นำเสนอตัวอย่างดีๆ แนวคิดดีๆ จากผู้คนทั่วโลกมาบอกเล่าในการเสวนาในวันนั้น และเราหยิบมาคุยกันในพอดแคสต์ในวันนี้ เพื่อที่อยากจะให้คุณผู้ฟังได้พลิกมุมคิดชีวิตเปลี่ยน ลองมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ 7 คำแนะนำของคุณหนุ่มเมืองจันท์นั้นคืออะไรบ้าง คำแนะนำแรกค่ะคำถามสำคัญกว่าคำตอบ ความเปลี่ยนแปลงจากคำถามจะนำไปสู่คำตอบที่ถูกต้องได้ค่ะ คำแนะนำที่2 การมองปัญหาในมุมใหม่ อาจจะพาตัวเองออกมาจากข้อจำกัดนั้นได้นะคะ และอาจจะพบโอกาสที่น่าสนใจค่ะ คำแนะนำที่3ค่ะ โลกนี้ไม่ได้มีคำตอบเดียว อย่าคิดว่าคำตอบของเราคือความถูกต้อง และคำตอบของคนอื่นผิดทั้งหมด มันอาจจะไม่ใช่ทั้งสองอย่างค่ะ คำแนะนำที่4 ชีวิตผิดได้ กล้าลองผิด ลองถูก บางทีความผิดพลาดนั้นก็คือ ความรู้รูปแบบหนึ่งค่ะ ขอให้สรุปบทเรียนให้ได้นะคะ บางทีมันก็มีคุณค่ามากกว่าบทเรียนที่ถูกด้วยซ้ำค่ะ คำแนะนำที่ 5 คิดแล้วลงมือทำ ชีวิตถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลง คำแนะนำที่ 6 นะคะ ไม่มีความสำเร็จใดที่เกิดขึ้นจากเราคนเดียว คุณหนุ่มเมืองจันท์เน้นวิธีคิดแบบ Design Thinking ค่ะ ให้แยกระหว่าง 2 เรื่องคือ ไอเดียกับการคัดสรร บางทีความคิดโง่ๆก็นำไปสู่จินตนาการและความคิดใหม่ๆได้ค่ะ และคำแนะนำข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 7 ทัศนคติคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่ะ ขอขอบคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.และมูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ ผู้สนับสนุนรายการภายใต้โครงการพัฒนาและส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพในองค์กรค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังมีสุขภาพดีๆต่อจากนี้ตลอดไปนะคะ ทุกอย่างเริ่มที่ตัวเรา รู้แล้วทำเถอะค่ะ พบกันใน EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ